อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลายหน้า902เรื่องฆ่ากิเลสอย่าฆ่าคนความว่าดูก่อนขาราบดีทั้งหลายจงตัดป่าเถิดอย่าตัดต้นไม้เลยเพราะว่าภัยย่อมเกิดจากป่าต่างหากภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงตัดป่าและความรกแห่งป่าเสียแล้วเป็นคนไม่มีป่าเถิดเพราะว่า ตลอดเวลาที่กิเลสเพียงดังความรกของป่ายังไม่ถูกตัดขาดเตืออยู่แก่บุคคลแม้สักว่าอนูเดียวในานารีทั้งหลายบุคคลนั้นจะมีจิตปฏิพัตในานารีนั้นตลอดการเพียงนั้นเหมือนลูกวัวที่ยังกินนมแม่ติดพันแม่วัวอยู่ฉันใดก็ฉันนั้นท่านจงถอนเยื่อใยแห่งจิตใจของตนเสีย เหมือนเขาถอนบัวสายในฤดูศาสตรด้วยมือจงพอกคูนทางแห่งสันติเถิดเพราะว่านิพพานเป็นสิ่งที่พระสุคตแสดงไว้แล้วนงวะอันนี้ท่านก็สอนให้พวกเราทั้งหลายรักความพอใจรักความยินดีในอสสาทะของโลกอสสาทะรสอร่อยของโลกอันเกิดจากลูกความสวยงามของลูก ความไพเราะของเสียงกลิ่นที่น่าสืบจมสัมผัสที่น่าพอใจน่ายินดีในภาษาทั้งหลายแม้ธรรมอารมณ์ที่รับรู้ทางใจขึ้นมาก็มีธรรมอารมณ์ที่น่ายินดีและไม่น่ายินดีอารมณ์ต่างๆเหล่านี้เมื่อเรารับรู้แล้วท่านให้วางอุเบกขาท่านให้เพียงรับรู้ไว้เฉย อย่าพยายามไปพอใจไม่พอใจยินดียินร้ายกับอารมณ์เหล่านี้ถ้าเราทําได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าเราละความพอใจในบรรดาอารมณ์ต่างๆได้ก็เรียกว่าละความพอใจในการเกิดได้นั่นเองจิตจะไปเกิดในอารมณ์ใดที่เป็นความสุขก็ตามความทุกข์ก็ตามจิตละความพอใจ ในอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ก็เรียกว่าเราละอาคารุสัยและปฏิคานุสัยได้นุสัยคือความพอใจความยินดีในอายตนะปฏิคานุสัยความไม่พอใจความไม่ยินดีในอายตนะเมื่อรับรู้สัมผัสข,ขึ้นมาแล้วเป็นธรรมดาที่บุคคลย่อมเกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นมา ท่านจริงให้เราพยายามที่จะวางอุเบกขาความเฉยเฉยรับรู้ข่าวสารขึ้นมาแล้วบางทีก็ไม่พอใจก็รู้จักวางเฉยรับรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วบางทีก็พอใจเราก็วางเฉยเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเห็นเขาทำไม่ดีก็เกิดความไม่พอใจเราก็พยายามฝึกวางเฉยในใจของเราอันนี้ เป็นเหตุให้เราสามารถทรงความเป็นอุเบกขาไว้ได้ภพภูมิของการที่เราทรงอุเบกขาไว้ได้ก็จะเป็นภพภูมิที่ดีตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปถ้าเกิดเราตายไปในขณะนั้นเราก็จะได้ภพภูมิที่ดีเพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะเกิดมีขึ้นกับเราเมื่อไหร่แต่ถ้าผู้ใดสามารถทรงอุเบกขาแล้วเห็นการเกิดดับของอุเบกขาได้อีก จนกระทั่งปล่อยวางอุเบกขาได้ปล่อยวางความเป็นปัจจุบันได้ก็เรียกว่าผู้นั้นละวางอาวิชานุสัยความบงปิดความเข้าใจปิดได้อย่างสิ้นเชิงอันนี้ก็เป็นลําดับขั้นตอนของการปล่อยการวางฝึกวางสุขวางทุกวางความพอใจความไม่พอใจจากนั้นก็ฝึกวางอุเบกขาด้วยการเห็นอุเบกขานั้นมีการเกิดจับเป็นธรรมดา